มัน
3 โลกว่านะ
3 โลกว่า มันก็ใช่เลย
3 โลปลาย
มันแม่นไอ้นี่งัวอยู่บ่เด่น
มันใหญ่บ่นะเลย
<laughs> มันใหญ่ลุงเด่น
ครับผมนี่
ปกตินับ1ไม่ถึง5นะเนี่ยอันนี้ประมาณ 20
ครับปก ติไม่ต้องนับด้วย ปกตินี่กินเลยนะถูกครับดูน้ำซุปเราพร้อมนะครับเห็นไหมสีสันดู
ข้าวป้า
ว่าดีบัวลงไปครับพี่ป่นพี่น้องนี่
มา
บัวครับ
ประมาณนี้เลย
เปรี้ยวๆ คนชอบสายเนื้ออะไรนะก็จุ่ม สวัสดีครับนาเล
อ๋อ
สวัสดีครับวันนี้
ครับผมสวัสดีครับ
มาแอวสวนนาเลครับวันนี้
อ๋อมา
นาเลมาเห็นอย่างเนาะมื้อนี้ครับ
ว่าเปลี่ยนระบบน้ำไหมครับ
ทำไมถึงเปลี่ยนนะนาเล
เพราะระบบน้ำนี่มันไอ้บ่ทั่วถึงแม่ลุงเด่นเพราะมันเคลื่อนบ่ได้
ครับ
เพราะว่ามันไอ้น้ำหยดมันหยดเฉพาะจุดมันบ่ทั่วถึงมันบ่มีวงรอบ
ครับ
เราก็ต้องเปลี่ยนสายเพราะว่าเราจะได้โยก
โอ้ นี่นะ เป็นอย่างงี้บ่นี่
ตั้ง ครับ
ขาตั้ง
เปลี่ยนหัวมันเพื่อจะได้ปรับ อีกอาจจะหยอดไอ้ รถข้างแรกอาจจะ ใส่จุดนี้ที่สองก็ต้องย้ายมาจุดใหม่
อ๋อครับครับนาเลนี่เคยไปอยู่อิสราเอลทำระบบน้ำมาก่อนเด้
เพื่อ อ๋อครับมันเป็น
<laughs>
<laughs> ภาคบังคับครับทุกคน
เออ
ก็ได้
นาเลนี่มีประสบการณ์ในเรื่องการเดินน้ำหรือว่าการระบบ นี่นะครับ
ก็บ่มาหยังเนาะคุณเมื่อนี่ลุงเด่นเบิ่ง YouTube อยู่หยังผู้ชำนาญการเขาเจ้า
ครับ
มีคลิปมีหยังออกให้เบิ่งก็ถือว่าง่ายสะดวกดี
ครับ วันนี้มีเมนูเด็ดนะครับจะมากินสวนนาเลเลยวันนี้
ฮะ อ๋อ
หา
อีหยังเอ่ยอะไรเอ่ย
location ใหม่ๆ เดี๋ยวต้องตามไปดูครับ มันต้องเกี่ยวกับเนื้อสายเนื้อแต่วันนี้อาจจะได้กินสุกกันหน่อยนะ
อ๋อ แน่นอน
อากาศร้อนๆครับแล้วก็เดี๋ยวได้กินหม้อไฟร้อนๆ
อ๋อ เอาแบบกดค้อนเลยคูณสองเลยบ่
คูณสองคูณสองครับวันนี้ ต้องรอติดตามครับเดี๋ยวนั่นเอง
น้ำยอกน้ำบงเนาะ
ใช่
น้ำฮ้อนๆอ๋อก็จะมีแนวเย็น
มีอยู่แล้ว
ผ่อนคลายอยู่หรอวะ
มีต้องมีอย่างเย็นๆมาแก้จักหน่อยแล้วโอ้บัวป่าทะเลครับ น้ำใสๆบ่อโรงเรียนน้ำไม่ใสอย่างนี้เลย นี่มีปลาทับทิมปลานิลครับนั่นเองก็เอาฟางมาให้มันกินนะ โอ้ตัวใหญ่นะพี่น้องนะเห็นไหมโอ้นี่ครับ บ่อทะเลนี่ เดี๋ยวไปนั่งแคมปิ้งกันอยู่นู่นนะครับใต้แท้งน้ำแกดีกว่า ไปโอ้มาเจอของดีครับเจอของดีนี่นะครับจะเอาไปเป็นส่วนหนึ่งของ เมนูเราเย็นนี้ครับนี่นะครับยอดผักติ้วครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเข้ากันนะเรามาเที่ยวไหนเราต้องหาวัตถุดิบที่มัน มีตามท้องไร่ท้องนานะครับนี่คือยอดผักติ้วเดี๋ยวผมจะไปกินกับซอสหม่าล่า นะครับ กินกับเนื้อครับมันออกเปรี้ยวๆครับ มันคงจะตัดรสชาติดีเอาใส่ต้มปลาอร่อยมากนี่ ครับเด็ดไปเยอะๆเลยผักเราไม่เยอะวันนี้เนื้อเราเยอะแต่ผักไม่เยอะครับ เห็นไหมเนี่ย ถ้ามันดอกมาเขาใส่ต้มปลานะครับมีราคาแพงนะมันนอกถุงละ10-20 สวนนาเล่นี่ก็มีครบเกือบทุกอย่างเนาะ มีมะเขือ พริกเดี๋ยว แอบขอพริกนาเล่ไปใส่ตู้เย็นไว้กินสักหน่อย ไม่เห็นแกไปขายนะ <laughs> แบ่งพี่แบ่งน้องครับนาเล่ไม่ได้ขายพวกนี้เห็นไหม พริกเต็มสวนเลยโอ้ ไม่ได้มาเที่ยวสวนนาเล่นาน พริกเยอะมากเลยครับเดี๋ยวเอาไปทำเอาไปขอสัก ขีด2 ขีดเด้อนาเล่เด้อเจ้าของมันไม่อยู่เจ้าของมันอยู่นู่น <laughs> ขโมยพริกครับพี่น้อง ขโมยพริกนาเล่ เนี่ย นี่ครับตีเป็นแถวเลยนะข้างหลังนี่ เยอะเลยเห็นไหมนี่ครับเดี๋ยว จังสี่มันต้องขโมยสักหน่อย เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ พริกกำลังหมดพอดี อ่ะเดี๋ยวรอนาเล่ กับเซียนเบนซ์มาดูหมายสำหรับใส่หนูครับสวนเนี้ยสวนข้างๆยายทันนี่ตรงนี้ เขามีบ่อปลาลุงพงแต่ว่าปีนี้น้ำแห้งไม่ได้มาสูบนะครับแล้วก็ มีคุยหนูเต็มเลยเดี๋ยวเฮือเซเว่นมาดูครับเผื่อจะ มาถ่ายคลิปปิ้งหนูให้เพื่อนได้ชมกันรอติดตามนะครับคุณครับ เซียนเบนไปหาหมายไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะครับหมายหนูนาครับ หนูนาอยู่ฝั่งนู้นนะครับนะ เดินกันมาเตรียมของรอที่นี่ครับคุณนาเรศมาละเป็นจังไงเซียนเบน
ครับ
มีหมายบ่หมายดีก็
เหมาะครับ
พุ่นนี่เดี๋ยวคลิปหน้าเราดูด้วยกันครับเซียนเบนจะมาเผยสูตรลองยกโชว์หน่อย
นี่อันนี้คืออุปกรณ์
นี่ อุปกรณ์
ยังเข้าท่านในทำการเนาะ
แต่ไม่แปลกเท่ากับอันนี้ที่ถือมาในนี้
อะไรเอ่ย
ข้าวเปลือกนี่ไม่แปลกนะ นี่นะครับ
น้ำหอมด้วย
ดักหนูนาด้วยดาวนี่รอดูด้วยกันเขาจะเก็บไปก่อนเป็นความลับรอบหน้านี่เราจะ มาโชว์ผลงานว่า อันนี้เราแบบนี้ได้ชัวร์ก่อน
ชัวร์
ชัวร์เลยเนาะ
ครับ
ร้อยเป็น
เพราะว่าเบิ่งห้อยแล้วห้อยกัดไม่ก็มี
เข้า
แล้วที่โฟมไม่ถือมาทำอย่างไร
ผมว่าสิมาเฮ็ดไม้มัน
ไม้
โอ
ลื้มออกมาอยู่บ้านนะ
นี่ครับ โอ้วันนี้พักก่อนเดี๋ยวเรามีเมนูเด็ดกัน มีเมนูเด็ด
พอดีมันนี่มันอาจจะค้ำหน่อยมื่อนี้เขาไปประสานกันค้ำหน่อย
ครับ ครับเพิ่งมาดูหมายไปก่อนเนาะ
เดี๋ยว เทียบหน้าเต็ม
ทริปนี้มากินอิ่มๆด้วยกัน
ไอ้ เป้าหมายไม้นี่ทั้งปลาไหลทั้งหนูเนาะอยู่ด้วยกันเลยมัน
รอบหน้าเอาทั้งหนูทั้งปลาไหลเลย มาแล้วครับสมควรแก่เวลาวันนี้มีเมนูเด็ดนะฮะนาเล่โชว์นะครับกับเซียนเบนลองโชว์หน่อยแล้ววันนี้
มาแล้วลุงเด่น
เห็นนาเล่ชี้กินเวลาเป็นของตอนนั้นเนาะมันอาจจะเป็นดูสีขาวเนาะเพราะว่าซื้อนี่มาครับดู
เขาฟอกขามาแล้ว
อันนี้
นี่มัน
3 โลกว่านะ
3 โลกว่ามันก็ใช่แล้ว
3 โลไป
มันแม่นไอ้นี่ง้ออยู่บ่เด่น
มันใหญ่บ่นะเลย
<laughs> มันใหญ่นี่ ของสร้างหรือของ
ครับ
ยังนี่ปาโท
วันนี้อากาศเป็นยังไงเซียนเบน
โอ้ ฮ้อนครับ
เอานาเล่เอาตรงนั้นมาโชว์หน่อย
อ๋อมาล่ามาล่ามาล่า
วันนี้ อากาศมันร้อนใช่ไหมเราจะกินหม้อไฟฉงชิ่งต่อนาเล่โชว์หน่อยนี่
มาลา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  นี่ ครับ Made in Japan ของเรียนต้นตำรับ
ครับ ฮ้อนๆเลยล่ะ นี่นะกินกับชาบูอย่างนี้อีก
มา
อีปออีแม่
เมื่อนี้คงจะเป็นเมนู
ยังไง
เฮ็ดจังไดกินได้ เมนู
เดี๋ยวกินชาบูไงเดี๋ยวเอาน้ำใส่
ชาบู เดี๋ยวนี่นะลวก
ครับ
ซ่าลวกผ้า
โอ้แต่ไม่ได้เอาอะไรมานะมีแต่พริกนะ
มีแต่พริกอ๋อเดี๋ยวเละมันเขาจัด
ผมก็ลืมเอามาด้วยเมื่อกี้นะ
ชาบู มาเดี๋ยวนะเละไปนี่เดี๋ยว นี่นะเขาลวก
เราจะก้อยด้วยหนึ่งแล้วก็เราจะกินกับชาบูด้วยหนึ่งอ๋อแล้วเราจะก้อยด้วยครับ
ถ้าไอ้น้ำตกไอ้เฮ็ดนะไอ้เฮ็ดแบบสุกคล้ายๆน้ำตก
ครับ เอาพริกป่นข้าวคั่วนั่นเลยเนาะ
เอาพริกขั่วหัวหอมใส่กันแต่ว่าเอาเมนูนี้ล้วนๆเลย
พริกเป็ด ครับอ๋อมะนาวเนาะ ครับครับนี่
มี
ลุงเด่นเขานี่วันนี้เก็บขโมยพริกกับมะเขือนั่นเลยหน่อยแล้วก็นี่
จัดไป
เดี๋ยวจะลองกินกับ นี่แม่นั่นเลยพักอย่างก็
ผักติ้ว
ผักติ้ว ครับนี่ครับบรรยากาศอยู่สวนนั่นเลยเนอะวันนี้นะพี่น้องเดี๋ยวอันนั้นเลยไปเอาของเพิ่มเพราะบ้านนั่นเลยอยู่ใกล้ๆนี่เอง
ครับ ครับ
นะพริกป่นข้าวคั่ว
วันนี้เขาจะตัดมันมีเมนูเดียวมันบ่หลากหลาย
อ๋อนั่นเลย
เพราะว่าเขายังมีเวลา
ต้องการเมนูออเดิร์ฟ
ครับ เพราะว่า
มันจะได้แซ่บๆพี่น้อง <laughs> เอาขึ้นเลยไปเอาของแป๊บนึง
แต่ว่า ต้มไว้เลยต้มไว้เลยต้มตัวนี้ก็ได้นี่ต้ม
ครับ ได้เดี๋ยวผมจะจุดตะแก๊สรอนะครับครับ
ต้มจักครึ่งนึงก็ได้เขาเฮ็ดผ้าจักชุดนึง
จ้า โอเค
ก็ได้
ครับนี่อย่างไวครับมาแล้วครับพี่น้องเอ้ย
เนี่ย
นั่นเลยว่ามันต้องมีออเดิร์ฟนะครับนะมันต้องมี
แต่ว่ามันต้อง
ก้อยๆจักหน่อย
มันพ่อกระเทือนไหม
ครับแม่นบ่
ลุงเด่น นาเล่กินคนกินโปม
อ๋อ
กินโพกิน
ครับ
จุ
กินแซ่บกินหลายอ่ะ
วันนี้เอา
นั่นเลยก็จะก้อยด้วยแล้วก็จะ
อันนี้เขาลวกเนาะเขาลวกนี่เอาเลยเอาให้จักชุดหนึ่งพอได้ตรวจเลย
ครับ จ้า
ยอ
3 โล 3 โล 3 คนนะครับวันนี้พี่น้อง
เดี๋ยวต้องให้มัน หมอหน่อยนะ
นี่ครับให้นาเลจัดเลย
ไอ้ผ่านการพอจะไล่อีกรอบนึง
ครับ เลยก็จะมาลวก
เอา
ลวกแล้วออกลวกแล้วออกเลยดิ
นับหนึ่งถึงใด
แล้วแต่นาเลนะ โอ้โหนี่ครับช่องนี้เป็นชาบูนะครับช่องนี้จะเป็นใส่ไอ้พวก ผงไอ้ซอสหม่าล่าอร่อยครับยี่ห้อนี้ผมเคยซื้อกินประจำใช้ได้ครับ ลวกพอสะดุ้งนั่นเลยเนาะ
เพราะเขาเจ้าทำการนั้นมาแล้วแต่ว่าเขาซ้ำหน่อย
เขาต้มมาเรียบร้อยแล้ว ครับครับ
เพื่อความมั่นใจถ้าสุกก็สุกเลยเนาะลงเด่นเนาะ
ครับ
ถ้าดิบก็
ดิบเลย
ดิบเลยขณะนี้
โอ้โหนี่ครับ30 กีบกินหอจะทันจะได้จะทันว่าจะมาย้ำกินนี่เนี่ย
เดี๋ยวมือหน้าสายซะแล้ววันนี้
เดี๋ยวรอบหน้า ครับ
นอนโรงเรียนั
คร บผมนี่
ปกตินับหนึ่งไม่ถึงห้านะเนี่ยอันนี้ประมาณ 20
ครับปกติไม่ต้องนับด้วยปกตินี่กินเลยนะ ถ้ามาจากร้านอลิสใหม่มานี่คือจะ กินเลยนี่ครับ เราล้างมาสะอาดแล้วครับเดี๋ยวเราก็ นี่อันนี้ทำเป็นชาบูน้ำใสก็ได้นะอันนี้เป็นสูตรฉงชิ่งครับมาล่า ที่มณฑลเสฉวนของประเทศจีนเนี่ย
มา
ผมเคยดูสารคดีมานะ
งั้นให้เส้นเวียนซอย
เขากินเผ็ด ครับ
เลยเดี๋ยวจัด ด่วนจัดด่วนเมนูด่วน
ครับ นาเล่ก็อันนี้ผมเลยไหมใส่ผงมาล่าให้ผมเลยไหม
ฮะ
ใส่ หม้อชงหม้อไฟให้เราเลยไหมอีกช่องหนึ่ง
อ๋อ จัดเลยเนาะ
เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องกินกัน3 คนเลยครับ นาเล่จัดเลย
เอาประมาณเท่าไหร่โรงเรียนนี่
ใส่หมดถุงเลยครับเรากินหนัก
หมดถุงเลย
เดี๋ยวเราได้ยกมาโชว์ให้เพื่อนๆหน่อยว่ามันเป็น หน้าตาเป็นยังไงถุงมันเป็นยังไงนี่ครับนี่
นี่ครับ แพ็
ครับ
คมาเสร็จ
ครับใส่เลยครับนาเล่สูตรเสฉวนครับ
นี่ครับ
มณฑลเสฉวนผมอยากไปมากเลยนะเมื่อก่อนเนี่ยอยากไปเที่ยวเสฉวนเนี่ยครับ
ตอนนี้ดอกไว้ก่อนเนาะ
วันใหญ่บ่เลยตอนใหญ่ๆเลยบ่
ไม่มีตังค์ <laughs> เข้ามา อยากไปญี่ปุ่นกับไปหาลูกชายนั่นเลยที่ญี่ปุ่นมากกว่าตอนนี้ โอ้โหดูสีน้ำครับ นี่เป็นสูตรน้ำจืดตอนนี้เป็นสูตรน้ำใสนะครับนี่สูตรฉงชิ่งครับนะเดือดเดือดครับเดี๋ยว ถ้าจะให้อร่อยนะเพื่อนๆใส่ซุปก้อนซุปเนื้อนะครับมาใหม่คือซุปไม่ใช่หมูนะเป็นเนื้อไม่ใช่ไก่ด้วยเป็นเนื้อนะครับใส่เข้าไปนะมีผักที่เราชอบต้องการก็ใส่เข้าไป ส่วนนี้ เซียนเบนเราก็จะ ทำพร่าเขาเรียกก้อยวันนั้นเลยเนาะ
จังสี่ละตอนโอ
ก้อย ใส่ข้าวคั่วพริกป่นครับหอมๆครับโอ้อันนี้ก็เป็นตาแซ่บไหมเบิ้งพี่น้องน้ำเดือดแล้วครับดู
เรียกไปให้เงียบป่าแป๊บนึง
ถูกครับดูน้ำซุปเราพร้อมแล้วครับเห็นไหมสีสันดู
เอารสชาติ
ที่โถนั่นเลย
จัดเลยว่าแล้วเอา
มาแล้วครับนี่
เมนูเดิม
ก้อยแล้วครับก้อยก้อยก้อย
นั่นมาเลยแต่ว่ามันก็ยาวเกินเอาหั่นเครื่อง หั่นเครื่องนี่ก็
อุ่นโอ้ดูครับดู นี่พี่น้อง
ปากโอ้
3 โลครับกินกัน3 คนนะเอาให้จนบดเด้อ
อ้วเลยงานนี้
โอ้โอ้โอ้เลยคุณ นะหั่นเป็นเส้นยาวๆเอายาวๆน่า
ยาวๆบ้า
จะขวางอย่างนั้นนะครับนั่น ลวกปื๊ดกินกับไอ้
มา
ชงชิ่งนี่
จัดเลยลุงเด่น
ครับ ไม่รอใครแล้วครับตอนนี้นะนั่นเลย อยู่แล้วครับอ๋อนั่นเลยเติมเกลือป่นครับ
เกลือป่นในนี้
จ้า
เพราะต้องน้ำปลาวันนี้ใส่น้ำปลาได้เพราะว่ามันเป็นไอเมนูดิบ
ครับ จ้า ครับ
จอดจังหน่อย สุดปิกนิกเข้า
ครับ แต่นั่นเลยเป็นคนกิน อันนี้ไม่ได้แบบ ไอ้นั่นเลยก็ชอบกินลาบที่ใส่มะนาวแล้วก็ใส่ดีวัวนะเปรี้ยวๆขมๆเหมือนนั่นเลย
ร่วมมิตรได้
ครับ นั่นเลยก็จะเติมบีวัวหรือว่าดีวัวลงไปครับพริกป่นพี่น้องนี่ โอ้แต่ว่ามันหอมผักที่นั่นเลยเตรียมมาเนาะเป็นสาระแหน่เป็น
มา
นี่ครับข้าวคั่วครับ
ประมาณนี้เลย
หอมๆพี่น้อง คุณ ครับ
ไหนล่ะ
มีสาระแหน่ด้วยนะ
นี่อ่ะจวดเข้าไป
อันนี้ไม่ใช่ไอ้โฆษณาเกินไปไม่เกี่ยวนะนั่นเลยใส่จริงนะ
อรรถรสมันจะเกิดขึ้นเดี๋ยวถ้าลองเดี๋ยวจะว่าไม่เข้ากันไม่เข้ากันไม่ใช่
ครับ
เห็นไหม ลาบปะตอง
ก็
ยังใส่ก้อยเลยยังมีคนว่าโอ้โห
แมน <laughs>
very good
นี่ครับ
เนี่ย
ขมกับเปรี้ยวผสมกันแต่กินออกมาผมก็ว่ารสชาติมันได้อีกแบบนึงนะได้อีกรสชาติหนึ่งครับหรือถ้าเพื่อนๆชอบเปรี้ยวก็ใส่มะนาวอย่างเดียว นะโอ้โหหอมข้าวคั่วมันหอมข้าวคั่วหอมพริกป่น
นั่นก็คือ ใส่เลยครับพี่น้อง
สีละพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู ครับ ถ้าเป็นอาสีดำๆคลิปหน้าอย่าลืมติดตามนะครับเนาะ
มันสำปะหลังยังไม่ได้ทำงานเลย
รอติดตามนะครับดักหนูด้วยน้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่ นะ
เสี้ยนมาเบิ่งหมายไว้แล้ว
ครับ
ชัวร์ 100% จัดแคมป์ปิกนิกกันเลย
ถ้าดาวนี่ได้เห็นนี้ก็ ส่งผลิตภัณฑ์มาให้เรา <laughs> รีวิวได้นะ <laughs> แซ่บอยู่แซ่บอยู่แซ่บอยู่เลยเว้ยเติมผงนัวนะครับเบิ้ง
เอามา
เป็นออเดิร์ฟเนาะนั่นเลยเนาะ มันกรอบๆดีครับ
จวดเข้าไป
กินมันกรอบๆเด้งๆดีอะ ชิมดูอีกทีนึง
จับ
หอมอ่ะ เดี๋ยวชิมเนี่ยเบนนะชิมเบนนะ นี่ครับอันนี้ที่ผมปรุงเรียบร้อยนะ เนี่ย
เทส
แล้วเวลาคนจะกินอันนี้เดี๋ยวรบกวนเซเว่นเอาผักตั้งแสงผมหน่อยนะครับ 4-5 ต้น 4-5 ยอด
ใส่ครับ
ใช้ช่องนี้นะครับ ผักติ้วที่ผมเก็บตั้งแต่ตอนแรกใส่เลย นี่มันจะออกเปรี้ยวๆแล้วเวลาลวกเวลาจะกินนะครับ ก็
แล้วก็หั่นผักไปด้วยเลยหั่นเวียนเปื่อยๆเลย
แช่ไป ครับ คนชอบสายเนื้ออะไรนะก็
นั่นละมานั้นละ
จุ่มกับพริกมาล่าตัวนี้ เด็ดครับใครไม่ชอบกินนี้ก็เอาน้ำซุปธรรมดาได้มีเป็นชาบูเนาะกินได้สองแบบโอ้โหดู โอ้โห
เนี่ย โอ้ยใครต้องมีวิตามินด้วยโปรตีนบวกวิตามิน
นั่นเลย กลับนั่นเลยเติมเลย ครับ
จัดเข้าไป
มันร้อนมากนะอันนี้ใส่ผักในตัวเอง ผักติ้วหมดนั่นเลยเนาะ
ผักติ้วผักติ้ว
อันนั้นผักปลอดสารเหมือนกันเขาเลี้ยงในน้ำอันนั้นเพราะว่าจะมากินกันเป็นสลัด นี่มันห่อนๆเดี๋ยวกัน โอ้เมื่อกี้เย็นๆขึ้นมาหน่อยตอนนี้ ฮ้อนแล้วครับเหงื่อไหลแล้ว
นี่
อร่อยจริงนะเลย
เดี๋ยวมาวันครับตัวนี้ก่อน จัดไปไม่ต้องอ้อม
ให้ไป
โอ้โห โอ้ห่อนแบบ พลัสเลยโรงเรียน
<laughs>
2 แรงบวกแล้ว
ครับ เนื้อไปเจอกับใบผักติ้วออกความเปรี้ยวหน่อยหนึ่ง ตัดกับกลิ่นเนื้อกับความเผ็ด ถือว่าใช้ได้ครับ ผสมผสานให้ลงตัวมากใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวตั้งกล้องกินพร้อมนาเรศดีกว่า
ได้เลย ครับ
โอ้นาเรศนาเรศพวกเขา นาเรศ พวกข้าวเหนียวมา
นั่นเลยว่าได้กินข้าวสวยเนาะเห็นว่าแซ่บๆนี่ย้อนไม่ได้กินข้าวสวยก็ได้บุ
นาเรศกว่าไปอิ่ม ไอ้นี่3 กิโลนาเรศนาเรศ
ไม่
กลับไปบ้านเอาข้าวเหนียว
ต้องครบห้าหมู่เขาบอกนะเขาเน้น ต้องให้มีโภชนาการใช่ไหมเว้ย มีโปรตีนไอ้ไขมันแล้วก็ไอ้นี่คาร์โบไฮเดรตบ่ความยังไงอ๋อ
โอ้โหนี่
วิตามินสองวิตามินซีวิตามินหยังก็มีแล้วอ่ะเดี๋ยว
เวลากิน
โอ้โห จะเถอะ
โอ้ นั่นเลยจะให้มันเลี้ยวแรงมาเลย เซเว่นจะไปโค้ดออกไปล่ำเนินได้ตกเฟรมนะ อย่าเข้ามาใกล้ๆกันอากาศร้อนๆนี่เหงื่อไหลอย่างที่ละอยู่ใกล้ๆกันฮักกันพี่น้องกัน เรียบร้อยต้นหอมผักชีหน่อย
จัดไป
เอาอันนั้นอร่อยดีครับนะ
เปรี้ยว
อร่อยครับมันเข้ากับเนื้อดีผมว่า นี่ก็เป็นผักออร์แกนิกเหมือนกันนะครับนี่เอาไปกินกับสลัด
นะ ยังไม่ได้เทสเลยฮะ
อร่อยนะเลยชิมดูก่อนนะเลยชิมให้กล้องดูนิดนึงว่ามันกรอบเด้งขึ้นนะเลยเนาะ มันเด้งดี
มันเด้งอยู่แล้วมันกรอบอยู่แล้วคือว่า มันเป็นแช่แข็งมาแช่หยังมันก็กรอบอยู่แล้วถึงมันผ่านความสุกมาแล้วครับ แต่ว่าเฮาเอามายำอีก
คือเมนูพวกนี้มันจะเวลามันเจอ เป็นสบายนางพวกนี้เวลามันเจอความร้อนมันเด้งอยู่แล้ว นี่ นะครับ เอาช้อนหลวง
เดิม เอานี่ขัวเส้นหนูเลยเดี๋ยววันนี้ดิ
อันไหน
นี่แม่มันเป็นรสชาติคล้ายๆวันนี้ไหม เอา
เพียงไงพี่
มาล่าขัวใส่หนูเลยเนี่ย
หนูยังไม่ได้เลยเนาะ
พูดถึงว่ามันชัวร์แซนเว่นรับประกันไว้แล้ว
เดี๋ยวต้องวันหลัง
หมายมันชัวร์แล้ว
<laughs> ไม้เหมาะแล้ว
อร่อย
ไม้สวยเลย
เริ่ม
เผ็ดชา
เผ็ดชาเผ็ดร้อนนะเรื่องชิมนี่นะครับนี่คือผักติ้ว
เดาเลี่ยนอีก
มันเผ็ดชา FC ที่อยู่อเมริกาหรือว่าอยู่โซนขั้วโลกเนาะอยู่แถวรัสเซียอะไร คงอยากกินเพราะว่า เขากินแล้วจะอบอุ่น แต่เมืองไทยนี่เมืองร้อนนี่กินแล้ว
ว่ามันยังขอให้มันแสบ ทนได้
ครับ ลองชิมดู ผักติ้วเนี่ยกินกับหม่าล่า ลองชิมดู เข้ากันดีดีครับ ออกเปรี้ยวๆ
ลง
3 กิโลได้นะเรียกกินบดได้มาคนละกิโลครับ
ดีนะอากาศเย็นๆลงพอดี <laughs> อากาศได้เลย
งานเนาะอากาศได้เลยเนาะเชนเป็นเนาะ
นัว ถ้าเป็นไอ้ซุปเนื้อเนาะน้องเรียนเนาะ
ครับ
ซุปไอ้
เราใส่ซุปก้อนเนื้อนะตอนนี้
ซุปก้อนฮะ
ต้องใส่ซุปก้อนเนื้อเลยอร่อยไหมล่ะ
แล้วมันเนาะเอาคือเห็นรูปหมูแม่นบ่
ไม่เนื้อ
เนื้อเหรอ
ผมไปซื้อมาเอง
ไม่น่าเลยมันว่า
คือถ้ากินพวกนี้ถ้าเป็น ทุกวันนี้เขามีซุปก้อนหมูซุปก้อนเนื้อแล้วก็ซุปก้อนไก่
ก้อนไก่
คือต้องเอา
เนื้อมันก็
เนื้อถ้าเพื่อนๆที่กินเนื้อ แต่ถ้าเพื่อนๆกินไก่ก็เอาไก่เพื่อนๆกินหมูก็เอาหมูมันเลยเข้มข้น
มันเลือกได้
เหมือนเรากินน้ำซุปเนื้อเลย
กินก็ยังต้มยำมัน นั่นบ่นั่นแหละ
เรียกว่าเอาขัวใส่หนูเลยมันคือ
<laughs>
เขาจะเอาแบบ
ก็สิเสียไปได้เอา
ที่จริงไอ้เม็ดหมาล่าเนี่ยที่ผมไปเอาที่ดอยอะไรนะ
กินเนาะ
ดอย
แล้วก็สีแดงต้องๆดีว่าผมว่า
เม็ดมันน้อยๆ อร่อย กรอบ เวลากินก็คือลวกๆแล้วเอาขึ้นเลยนะครับถ้าสุกเกิน ก็อร่อยเหมือนกันแหละแต่ว่าอันนี้มันจะเด้งๆดี ครับตัวลงไปก็
เอา
1
ฮะ
2
ตัวนี้ก็ย่อยหมดแล้วตัวนี้ก็ได้
3 4 5นี่ครับเหรียญนิดเดียวเองเห็นก็ แล้วก็เวลากินก็เอา มันอยาก FC อีกแล้วเนาะ จะไปหาผักติ้วมันได้
โอ้ครับ
พี่หมีเอ้ยมากินอยู่พี่รถได้ พี่หมี
ส่วนนี้แหละ
พี่หมี นะ
พรุ่งนี้พี่หมีใช้ลูกสาวไปซื้อแล้วเนี่ย ไปซื้อผ้าขี้ริ้วให้อีพ่อแน่ <laughs> มันแซ่บอีกดีเลยครับ ถ้าพี่หมีไม่มีซอสให้บอกนะจะส่งไปให้ ไปซื้อมาเมื่อวาน4 ถุง ไปดูในคลิปไอช่องครัวโรงเรียนแฟมิลี่ไปเที่ยวแม่สายกันมา
อันนี้กินกับผักเตี้ยวกับว่าใช่ย่อยตรงนี้
นะ จริงๆถ้า อร่อยคนละแบบ อันนี้ก็คืออากาศเย็นๆอากาศสบายนะกินอย่างเงี้ยอร่อยมากตรงนี้ก็อร่อยมากแต่ตรงเนี้ย เป็นกับแก้มเป็นกับข้าวแบบบ้านนอกเราเนี่ย่
แม
อร่อยแซ่บ นี่ครับ อันนี้หอมกว่า คือมันถูกปากเรากว่านะเพราะเรากินบ่อยนะแต่อันนี้ก็ไม่ใช่ย่อย
ความเคยชิน
เป็นผง ก็มีสำเร็จรูปมีหลายยี่ห้อมีหลายราคา เอามาใส่หม้อไฟชาบู ถ้ากินในบ้านแบบเย็นๆกินแบบช่วงหน้าหนาวอย่างนี้นะครับกินแล้วอบอุ่นครับ
นะ
เม็ด
หาหน่อยฉันเป็นเนาะ
ครับครับ
พวกหม่าล่านี่มันช่วยในเรื่องของ เผ็ดชาเผ็ดร้อนเวลาเรากินเข้าไปเนี่ยจะชาไหมครับ ชาในปากอะ ร้อนแบบ ร้อนชา แต่
ส่วนมากมันก็ล้วนแล้วแต่สมุนไพรทั้งนั้นเนาะทุกเนี่ย
แล้วมันก็ได้อรรถรสในการรับประทานอาหารทำให้เราหยุดไม่ได้ ก็เลยอร่อยกันเอาจัดๆนะเลย3 กิโลครับวันนี้
เดี๋ยวคนละกิโล
คนละกิโลจนหมดเลยแล้วหมดทีนึง
นั่นเลยอาจจะ เกินหมู่เล็กน้อยมันนั่นหารกันเอาเองอาจจะเป็นโล3โล4กับหมู่นะ
นาเล่ห่อ บอกนาเล่เอามา3 โลนาเล่ไปเอาข้าวมาเพิ่มถุง นาเล่ยันมาอิ่ม
กำลังดูแล้วว่าเป็นหยังบักท่องก็หาแม่ น้ำหิวเนี่ย
ก องข้าวน้อยข้าแม่ป่ะ นาเล่ไม่ได้กินข้าวเที่ยงวะนาเล่วันนี้ นาเล่ก็งานเยอะช่วงนี้ครับ ทั้งงานราชงานหลวง เมื่อวานก็ไปติดปั๊มน้ำให้ยายทันทั้งวัน <laughs> ซื้อมาก็ให้นาเล่ไปติด
ผมว่าครับ
ไปเจาะใหม่ไปทำใหม่
ซอย ไม่ต้องเร่ง จัดไป ใส่ไปเลย
ครับ ถูกใจดีครับ
แต่ว่าผักอันนี้ กินครับอันนี้ผมว่าแซ่บดีว่ะครับเข้ากันดีว่ะ
ฮะ เข้ากันปะ
ต้น
เนี่ย
ส้ม
ดำเพื่อ
แม่เป็นต้นมันไหม
เราจะไปแกงมันยังมาเอาเลย
เปรี้ยวๆดี
ส่วนนั่นเองแหละ
มันอาจจะเป็นใบว่าดอกมันร่อยไปแล้ว
กินกับผักให้อร่อย หั่นเลยเซนเบ้นหั่นยาวๆนะครับ กินมาให้มันสะใจให้มันอิ่มๆให้มันแบบ ชิ้นใหญ่ๆรัด
เยี่ยมเหมือนกันสมุนไพรออกดังเงื่อนหมดเลย
มันก็
อ๋อ
ร้านอาหารเขาหั่นไม่ค่อยใหญ่ของเรานี่หั่นแบบใหญ่ๆเลย
<laughs> นี่นะสะใจ
มาเอาคำเอาใหญ่ๆเอา ทางไหนก็ได้
ได้นี่เนาะได้นี่บ่
เอาใหญ่มาอีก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 
อัน อืม
เนี่ย
เออละ
โอ
ลุงเด่นจะกินคนเดียว
้
นี่หรอก
มันเอา
คำนี้เต็มที่เลย
เอาหานิ้วซุกเข้าความเลยนะว่าเออ
อุ้ยจับเอามือจับมาด้วยจังไหนวะนี่มันคือไหลไหลลืดๆ
ครับ ใหญ่เกิน
พี่น้องเบิ้ง
ไปแล้ว
จวด
นี่ครับ ทำกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อหรืออะไรเงี้ยมันก็อร่อยลวกเข้าไป
โอ้โห
อร่อยสมัครเลย
ของแท้ของแท้
ก่อน
ประกาศว่าเป็นของแท้แล้ว
นี่ครับลวก กับซอสนี่เข้าไป
มันต้องเข้มข้นนี่เรื่องเลย
มาเข้มข้นเหรอ
เข้มข้น
แซ่บไปเลย
แล้วมันอาจจะเกี่ยวกับไอ้ซุปเนื้อน้ำบวกอรรถรสขึ้นมาอีก
ครับ
หลายเปอร์เซ็นต์
แต่จริงๆอ่ะถ้าคนไม่ได้กินเข้มข้นขนาดนี้นะผมเคยลองชิมแล้ว แค่ตัวเขาเองก็อร่อยแล้ว แต่ซุปของเราจะไม่ได้ใส่น้ำเยอะไงเราวันนี้ เราใส่เข้มข้นเราใส่แบบ หมดถุงอ่ะบางที่เขากินได้สองหม้อ
เนี่ย อันนี้เขาจัดรวด
เราเอาหม้อเรามันแค่ครึ่งหม้อเองนะเนี่ย มันก็เลยเข้มข้นมาก นี่ครับดู คุณ
โอ้
ลองสิ
เผ็ด
งานนี้ไม่
เผ็ดเหรอ เผ็ด นาเลสมัครหมาล่าครับ ถ้าคนบัดได้จังหวะแล้วมันจะมีสำลักหน่อยเพราะมันเป็น มันเผ็ด
อาหารแบบนี้มันต้องเผ็ดนะครับ
ถ้าว่ากินแล้วก็
เนาะ
คนรู้จักกันก็ไม่เป็นไรนะแต่กินแล้วคนไม่รู้จักกันเนี่ยอาจจะมีเรื่องกันนะเพราะอากาศร้อนมาก อากาศร้อนเขาเลยแล้วกินอันนี้ไม่ได้เลย
อุณหภูมิสูงทันทีเลยเกิน
ครับ แซ่บอยู่ผมจะยากอยู่ คืออยู่แซ่บครับ
บ่คือแล้วเนี่ย ต้องจัด
อร่อยอร่อยนี่แหละ
ถ้าผู้ใดมีโอกาสได้ซื้อมาล่ามามีมาล่าในมืออย่างนี้ต้องจัดเมนูนี้
ครับ
เนี่ย
ครับมะเขือ
แซ่บเผ็ด
ส่วนนั่นเลย
อย่า
มะเขือคางคกมันก่อนนั่นเลยเนาะ
พันคางคก
มะเขือพันคางคก ไม่ใช่ว่ามะเขือ
พัน
พัน เขามีจุดลายๆเหมือนกับหนังคางคกอะไรเงี้ย เอาไปซุปแซ่บเด้อพี่น้องนี่นะ
แก้เผ็ด
ขาวจ้อเลยข้างในเห็นไหม หวานเว้ย
ครับแก้เผ็ด
หวานครับ หวานเลยครับ ไปแล้วครับก็ กินกันไปยาวๆนะครับรอติดตาม
ครับ
คลิป ดักหนูด้วย
ดาวนี่
ดาวนี่
บวกเบ็ด
บวกเบ็ดปลาไหล
หมายเดียวกัน
คูณสองเลย
คูณสองเลย
อาจจะ
รอเบิงพี่น้องเด้อนะครับ
ตั้งแคมป์ปิกนิกเลยโรงเรียน
เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวจะมาตั้งแคมป์เลย จัดนักจะเต็มส่วนนั้นยังมีไฟฟ้าหมดเลย
จัดไป น้ำท่าได้
น้ำมีอะไรหมดเลยน้ำสะอาดด้วย
แล้วไอ้วัตถุดิบเส้นเป็นการันตีแล้ว
ครับไปเบิ้
ชัวร์บ่ต้องไหน
งไม้แล้วเบิ้งไม้แล้วเหมาะ
เฮาบ่ต้องบ่มีการจัดฉากงานนี้เอาสดๆล้วนๆ
หนูสดๆจะกินแบบไหนจะทำเมนูไหนรอติดตาม
ไปดูที่หมายเลยเดี๋ยวติดตาม
ขอสดก่อนปิดคลิปเด้อ
โอ้
แก๊สก็แรงเกิน
สวง นั่นละมันจังบวกอะดี
โอ้แซ่บอีหลีว่ะ เป็นไงเซนเบน
FC ทุกท่านจัดเลยจัดเลยว่าต้องออมพี่หมีหรือพี่เคนเนาะพี่เคนเนี่ย
พี่เคนมากินได้อยู่แต่พี่เคนคงไม่จัดอะ
ไม่ได้
พี่เคนสายมีคนเชียเป็นคนมีคนเรียนเบียร์ให้ ไปทำเองไงพี่เคนไม่กินหรอกพี่เคนบาเคนเรานี่มันต้องแบบ มีคนรินเบียร์ให้มีคนหั่นให้มีคนป้อนให้ นินทาบาเคนอีก ไปแล้วครับเจอกันในคลิปหน้านะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวนะครับ
เราบรรทุงกับลุงเด่นพากินพาเที่ยว ครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อติดตาม
ครับ แต่เรายังไม่กลับกันนะ
ไปเรื่อย
เอ้ยบรรยากาศกำลังได้เลยครับ
เกือบส หมดไปโลกว่าแล้วเลยนะ
หมดไปได้อยู่นี่
หมดไปครึ่งหนึ่งแล้ว
ครึ่งหนึ่ง นี่ใส่เข้าไปกินเข้าไปครับแซ่บๆผักนี้ก็แห้งแซ่บ
เดี๋ยวแบบ
ไปแล้วนะเลยเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ครับครับผม ครับผม
ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสทำเจอวัตถุดิบพวกนี้ลองมาทำดู
ครับผม
ก็รับรองว่าติดใจ
ง่ายๆครับบ่อย่างมากมาย
แต่ว่าแซ่บ
แต่ว่าเฮาวัตถุดิบเฮาบ่ได้นี่แล้วมันสำเร็จแล้วแค่ต้มน้ำร้อนขอให้มี
ครับ
อันนี้เนาะ
ครับ
ขอให้มีน้ำพริกมะระ
ครับอร่อยเลย
นั่นตั้งไฟเดือดๆมีผักมีหยังแกมแน่หน่อย
ครับ
โอเคง่ายๆแต่ว่าอร่อย
ใครกิน
5 ดาวเลย
แซ่บแซ่บแซ่บ ไปแล้วครับ
ครับว่าครับผม
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับโรงเรียนครับนาเล่ครับเซนเบนขอตัวไปก่อนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะไปนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
ครับผ ม อ้าวแซ่บต่อนัวต่อครับ
แซ่บแซ่บ
ไม่ต้องออม ไม่ต้องนั่นเอาคำโปเลย เอาแค่เมือดว่า
ใช่เอาหมดเลย
มาด้วย
โอ้อร่อยถูกใจอยู่ดิ
น้ำส้มมันถึงเนี่ยเดี๋ยว
นี่ดิ
เขามันลงข้อนะ ลงข้อจนว่า ไปหอดปอดเลยจนได้สมัคร
ถ้ากินหน้าหนาวนี่มันน่าจะ
ครับอะไร
แซ่บก็นี่นะอันนี้มันเผ็ดชาเผ็ดร้อน แซ่บแซ่บ